เซ็นสัญญา หมอลำรัตนศิลป์อินตา
อันนั้นมันเป็นภัยธรรมชาติหมอลำแต่ว่า
ไทยราษฎร์ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดสิงห์ทองคำเตยครับ
มันเป็นเหตุสุดวิสัย
ได้บานไฟธรรมชาติ
ถ้าเล่นบ่ได้ลำก็เล่นกลางวันจังซี่ล่ะก็เอาเรื่อง
ไปได้แนวแล้ว
แต่ว่าถ้ามันเป็นภัยธรรมชาติมันก็ อันนี้เหตุสุดวิสัย
หมอลำนี่เขาจะรับงานต่อไปเรื่อยๆ
เอาจังซี่คันว่าได้ที่กลางเต้นได้คันมีหยังก็หาเต้นมากลางเป็นเวทีเล่นเลย
เป็นเงื่อนไขว่า ถ้า
ไป
เขามีเครื่องปั่นอยู่แล้วเขามีเครื่องปั่นอยู่แล้วเขาบ่ได้ใช้ไฟฟ้าหลายดอกมันจะมีเครื่องปั่นของเขา แม่นบ่ครับ เขาบ่ได้ใช้ไฟฟ้าไฟ
ไปเขามันบ่พอดอก
แต่เป็นเงื่อนไขว่าถ้าสมมติว่าฝนมันตก เขาก็ไปหาเต็นท์มาเนาะเต็นท์มากลางหมอลำสามารถลำได้ เนาะเต็นท์ขนาดที่มันไป
ของคันให้หมอลำนั่นเลยกันนะที่เจ้าภาพหมอลำสิมีแต่ให้ดนตรี เขาสิมาตามบอกของมัน แต่ว่าอันทางงานเงาๆนี่ให้เจ้าภาพหาให้ จ้า
เป็นว่าถ้าฝนตก เจ้าภาพหาเต็นท์มาให้เราสามารถแสดงได้เนาะเพราะว่าเป็นอย่างที่แบบนั้นผมว่าถ้าเกิดว่าไปเล่นกลางเว้นเกิดว่ารับงานต่อผมกับงานไปอีก
ตาม เสียงานไปอีก ก็ยืดก็ได้หลายก็ไปเล่นกลางวันก็สามารถ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมันอยู่บ่ได้
ผมอยู่พูดไกลๆ
เข้าใจนะ เข้าใจ
ท่านนี่ มันเป็นมือออก
เกิดว่า
อันนั้นลำก้อนหนานั่น เขาถึงก้อน หาหลับไป
เป็นอาชีพข้าวเลี้ยงลูกน้อง ต้องรับไปเรื่อยๆนะ เป็นวันหนึ่ง เวลาเลิกถูกแล้วนะครับเนาะเวลาเลิก กับ แบบปกติงานเนาะเนาะ
ยังเขาจะเนี่ยมาแต่เก้าไป เลิกสว่าง
เลิกสว่างเนาะ
เมื่อกี้นี้ เลิกสว่าง
สว่างเนาะเรื่องใช้อาหารเรื่องใช้น้ำ เรื่องใช้แต่มันเกิด ภัยธรรมชาติเนาะปรับเนาะ ตามสภาพเนาะ มีเงื่อนไขยังดี บอกสู่กันฟังมันจะได้ มันจะสบายใจทุกคนได้สบายใจพวกเขาสบายใจ ไปปกติก็เดินมวนฟังมวนฟังมวน
เนี่ย นี่ คือนี่เพิ่นเป็นผู้เฝ้าสลาก
อะไร
มีอย่างหนึ่งผม ว่าที่ คือหมู่บ้านผมไม่ได้ เว้านะเพราะว่าการไปจ้างหมอลำเนาะตามเห็นตามคลิปตามโทรศัพท์ตามข่าวนี่มีพระมีกรรมการไปจ้างหมอลำมีนายกมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านไปจ้างหมอลำนะ แต่ที่นี้ ฉะนั้นเว้าเขาก็เว้าลงล่ะว่า สิไปจ้างหมอลำสิผู้ใดสิเนี่ยสิไปจ้างหมอลำ ป่านนี้พอดีสทมัน ก็โทรไป ว่าราคา270,000เนาะ270,000นี่ว่าต่อบ่ได้แต่ว่า ผมมา มองนี้นั่น กับผมก็ติดใจอยู่ คือจังได้ก็ต้องบ่ได้หน่อยก็ได้หลายนะต่อน่ะนะต่อลงจักหน่อยจังซี่นะ
อันนี้มันลดพิเศษค่ะ 280,000 290,000จังบอกที่บอกกับเฮ็ดที่สุดนี้มันสูงเกือบ300,000คันเป็นวันธรรมดา แต่ราคาจังสิละบัดถ้าเป็นเทศกาลฉันรับ350,000 360,000เลย ปกติวันพอมันจังสิไปรอดเพราะว่ารถกระสิบก็ขั้นเกือบ 20
ท่านน้ำมันแพงครับ น้ำมัน
แล้วบัดนี้เด็กน้อยก็200กว่าชีวิตเนี่ยค่ะจังถ้าเบิ่งเอาว่ามันสิเป็นจังได คันเห็นมานี่บ่สิมาว่าเจ้าสิได้กำไรบ่เนาะ เจ้าสิขาดทุนเนาะนี่สิได้ว่าทุกบ้านเลยค่ะจังถ้าเบิ่งบ่เสียจ้ะ ตั้งแต่เลี้ยงอยู่กินกับแห้งกะสิเบิ่งกะสิเลี้ยตูนมันทอง
ค่าน้ำมันปีละ 30 40
อาจสิบ่ได้ว่าขอหลายดอกขอ ว่า
คุณแม่ฉันหลายดอกอันนี้ฉันว่าอยู่ในมันรถตั้งจุดนะ
ล้านหา ขอในจัดไปล้านหา
คันนั้นระเบียบประถมก็เจ้า300,000บ่ลดเลยแต่ว่าอันนี้พวกฉันยังว่ามีคุณธรรมในใจ
จะค่าน้ำมันก็บ่ให้เสียไปเฮ็ดสัญญาอยู่บ้านกันน้ำมาเฮ็ด
มันบ่มันเหมือนหลายแต่นี่นะมันเติมออกแต่ละเทียแต่ละ60,000กว่า
ถ้าใส่น่ะมันหลาย คณะหมอลำนี่คือเก่งคักแท้ว่าซั่นนะว่าเก่งว่างานนี่
เป็นกระตุกใจเถอะหมอลำวันทอง บัดน้ำมาซ้ำเข่ากับว่าให้ กลับกับว่าให้ฉันต้องมารับเลี้ยงลูกน้อง200กว่าชีวิตอีกเลยคุณแม่
ธรรมดาเขาสิขอเขา
กะยัดต่อถอจังไดตา เอาราคาอีหล่ะเป็นเทวดาทุกคนซะเนาะพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีเมตตาตาเลี้ยงตน เลี้ยงตนลูก
เขาก็
ที่เลี้ยงไว้เนี่ย
แต่มันเบา
ส่วนมาก พ่อแม่ล่างย่าง เด็กน้อยอ่ะพ่อแม่ล่างย่าง แม่ไปเมืองนอกแม่แม่ไปกรุงเทพแม่ไปทำงานเอาเด็กน้อยมาร่วม ฉันเลี้ยงเป็นกำพร้ากำพร้อย บานสบู่กับอยู่น้ำเฮายาซักผมกับอยู่น้ำเฮาขัดเต้นตลาดโอ้ยย่ายหัวเหนียว พวกหนูว่ามีเงินซื้อสบู่กับมาบ่มีกันไปกู้มาแจกให้ซื้อสบู่ยาสีฟันร่างยาพากับแกมาตะกุ ขันพระม่านสังฆทาน เพิ่นมาแจกกันจักว่ามาจักยาสระผมจักยาแก้โรคขันเห็นพระม่านนี่โอ้ ยเป็นตาเวทนาคุณแม่ก็ไปเห็นสิเหลือตน คนจะว่าไปตั้งโรงทานให้เขากินได้ตอนสอบ พระเจ้าเมตตาอีหลีได้ท่านนายกที่ว่าให้ฟัง ถ้าไปเห็นได้ดีคันพวกคุณแม่บ่กล้า จกเงินเลี้ยงเขานี่ฉันว่า ให้ไปเห็นที่จกเงินเลี้ยงเบิดแล้วโตนเขา
เออได้นอน
แม่นค่ะมีแตะกำผากำพ้อยบันนี้กา ทุกอย่างที่หลีได้มาอยู่ในหมอลำค่ะดูคนไข้แน่เป็นกระทรวงเขาแต่ว่าบริษัท
เป็นเพียงเงินแต่ว่าต้องมีเงินเนาะ
แม่นค่ะมีแต่คน
เอ้ยเอาไปมา
เล็กหน่อยโอกาส ไป
ขอเพิ่ม
แต่บ่มีผู้หมอลำรองรับเล็กหน่อยผู้ใดโอกาสเขาสิไปอยู่ไส
ไปเรื่อย
ฉันว่าไปหากินตามไปบ่ใส่แน่บู
ขอเติมมาได้ขอ เติมจักหมื่นมาได้ บ้านที่
ก็จะมาใช้อาศัยใกล้สัญญาณลม
มาไปมาขอ
ถ้าลมมาฝนมามันต้องมันสิต้านลม
มันก็แม่นความจริง
ไอ้สงสารโลดคุณพ่ออย่าต่อขอโทษหลายๆอย่าว่าใจดำเพราะว่าเพิ่นต่อกันจนลากจนเมียแล้ว ทางโทรศัพท์นั่นวันทอง
ต่อบ่เห็นหน้ามันบ่คักปานใดนะ
เดี๋ยวเขาแข็งจะต่อจนเมื่อยแล้วล่ะ
โอ้เราต่อจนเมียแล้วบ่แม่นว่าคำเดียวโลดเด้
เอาต่อปากนี่เนาะครับ
เราก็ต่อจนว่าเมียแก่แล้วเลย
ผู้เป็นคนนี่ก็ย่านหมูว่าแพงคือกันนี่ก็ได้ต่อได้จน
ค่ะ เราจะคือว่าสิกินหน้ากินสิบน้ำหมอลำจะคือว่าหมอลำสิมีสอดให้เราให้ราคานี้สลึงหนึ่งก็บ่ได้สอดคุณแม่
แล้ว มันหลายปัจจัย
ระบาดจังให้เอามาสิแพ่ซอยดอก เอาไปจัก40 หน่วย
อ้าวก็ว่าเป็นแต่ว่าติดต่อก็ได้วางหา
แม่ฉันไม่ตะวันสิมาขอ ว่าสิขอท่านนายกนี่แล้ว พูดถึงสองฝักไงแม่ เห็นหน้ามาเห็นว่าท่านนายกก็คือว่า เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นสิเบิ่งลูกเบิ่งเต่าอยู่ดอก
ดีไป นายกถึงกับรวมกัน หรือว่าติด แต่ รับ จอที่ว่าส่วนใหญ่เขาต้องง่ายมากคือปัญญาอยู่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นวิธีคิดที่ดีที่สุด คือแต่เขาไปจ้างญี่ปุ่นมันก็โกหกหลายอย่างเราครับ แต่เขาสอทอกำนันนายกยังไปอยู่ขอนแก่นเขาก็หู มันนี่เป็นโอกาสดีเนาะที่ทางคณะห้องเด็กเกียรติกับบันต้องเกิดห้องทางไม่นี่กับพี่น้องเขาเห็นหลายคนบอกเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็สบายใจเนาะ ส่วนที่ว่า270,000มันก็ บ่ถือบ่แพงเพราะว่าค่ามันแพง ค่าใช้จ่าย
สาธุ
มัน
นายกก็ว่า
ใช่
มันที่ชมได้
<laughs> คือว่าบ่แพงคือว่าบ่แพงนะบาดติ
ต่อบ่เป็นเลยนะ นายกกับตอบบ่เป็น
อันนี้3 ปีที่หมอลำบ่ได้ลำตั้งแต่เลี้ยงน้อยมากเลย ปวดจิตปวดใจหลาย แล้วก็ไปไล่สดตะขาทุนไล่ไปตะขาทุน
เหมือนมาแนวบอกเนาะ
นั่งบ่เคยฟังมานั่งจักเดียว
จ้างหมอลำทุกปีแต่ว่าเคยฟัง
ฟังแต่ว่าแจ้งโคโล
ม่วนบ่ม่วนบ่โล แต่มันแจ้งนำกัน เนี่ยมึงได้ซุ้มเต้นเห็นรถทั้งไตอยู่ที่
นักเต้ยกับเต้ยให้ เต้ยให้ได้เบิดละ เดี๋ยวนี้มันกลับสมัยใหม่ไปเบิดแล้ว
ฟังความเด็กหน่อยขอมาหลายรับเรื่องเลยฟังเนี่ยล่ะ
มาหลาย
ขอ รับเรื่องยังล่ะค่ะ
แล้วก็ตั้ง
โอ้ยสมาธิต้น ว่าไม่เกิดไม่หลายต้นหรอบ่ มันไม่เกิดหลายต้นหรอบ่ที่ว่าเป็นเก้าต้นหรอบ่
คณะใดก็คือว่าคณะนี้ว่าหมู่บ้าน
ที่เห็นฉันเห็นฉันปีนี้ร่ำเรียงพญาคันคาก
ก็จะสูงครับพี่น้อง
นี่ละปีนี้ละปีนี้ละแต่ว่ามันเป็นใหม่อับบทบาทใหม่ๆมันจะมีตอนถอดฉากตอนไม่ถอดฉากมันสิ หลายอย่างหลายแนวเบิ่ง
ไม่ห้องแล้ว
แต่ว่าจริงๆนะครับโปสเตอร์มันบ่แม่นของมันมันเหมือน
ฉันว่าสิเฮ็ดรุ่นใหม่ขึ้นมาอยู่บ่
มือมันก็ได้ ในบ้านลูกของยังไม่หันก็ได้
นี่มันเป็นของบริษัทอัน ย่านเขา
เห็นแล้วว่าผู้นี้ผู้มาผมมาเห็น
นี่นี่นี่เป็นพระเอก
บ่ได้มา
อาเท้าลงไม่มาก
ไม่ได้ถือว่า
ใช่ไม่มาอยู่
แต่ว่าเข้าถึงเขาได้
ว่าอย่าถามหาแล้วมานั่งซื่อ คันสปอนเซอร์มันเป็นของ ของปีก่อนปีก่อนปีก่อนมันสปอนเซอร์
เอามาเบิ่งกันเลย
เอามาเบิ่งกัน
เมื่อเก่ากับมาเบิ่ง
เก่ามา
นี่ครับ
ไทย
ในสุเวชสถานการณ์ แค่โปสเตอร์ก็ได้พยายามข่าว ขอนแก่นครับหมอลำรัตนศิลป์ขอนแก่น นะครับ แม่หมอลำนางเอกเก่า
แม่หมอลำแม่มาลำเลย
ฟังเสียงแม่หมอลำว่าซั่น
โอ้ยยังมาเขาตาเลยล่ะ อยากฟังก็ฟังเล็กน้อย
ก็เป็น30 กว่าปี30
เล่ากับ
30 กว่าปี
จัดการโรงพยาบาลมา
บอกไว้ตรงนี้นะครับเด้อ